นะคะเขามีการลงไปในพื้นที่ของที่เยาวราชนะคะอันนี้ก็จะเน้นร้านทองเนาะนะคะที่บรรยากาศที่เยาวราชก็คือมีคนมาซื้อทองกันคึกคักมากๆเลยทีเดียวแหละนะคะแล้วก็ทาง
อืม
เลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะร่วมกันกับทางเจ้าหน้าที่สคบนะคะผู้แทนของทางสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์นะคะแล้วก็จะมีตำรวจของสน.จักรวรรดิกับพระพาชัยเขต2ด้วยนะลงพื้นที่ไปในพื้นที่เพื่อตรวจสอบผู้ประกอบธุรกิจนะคะแล้วก็ผู้ผลิตนะคะผู้จำหน่ายทองรูปพรรณนะคะก็คือในเยาวราชร้านทองอย่างที่เราทราบกันอยู่นะคุณแม่คือเยอะมากๆจริงๆนะคะซึ่งนะคะทางท่านเลขาก็บอกว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะหรือว่าวันปีใหม่ของคนจีนนะคะที่อาศัยอยู่ในไทยเนี่ยนะคะก็ได้รับอิทธิพล
อืม ค่ะ
แล้วก็วัฒนธรรมในเรื่องนี้มานะคะก็คือจะมีคนไทยเชื้อสายจีนเนาะมักจะไปซื้อสินค้าประเภททองรูปพรรณกันนะคะเพื่อที่จะมอบให้กับบุคคลที่เป็นที่รักนะอันนี้ก็เป็นไปตามธรรมเนียมปฏิบัติของเขานะคะแล้วก็เพื่อเป็นสิริมงคลด้วยนะคะซึ่งที่ผ่านมาก็พบว่ามีผู้ประกอบธุรกิจที่จำหน่ายทองรูปพรรณบางรายนะคุณแม่นะคะ
อืม อืม
จำหน่ายสินค้าทองรูปพรรณที่ไม่มีคุณภาพไม่ได้มีการจัดทำสลากสินค้าตามประกาศของทางคณะกรรมการ ว่าด้วยสลากฉบับที่ 6 นะคะในเรื่องของให้ทองรูปพรรณเป็นสินค้าที่ควบคุมสลากและประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสลากฉบับที่ 13 เรื่องให้ทองรูปพรรณเป็นสินค้าที่ควบคุมสลากนะคะฉบับที่ 2 เหมือนกันซึ่งส่งผลให้ผู้บริโภคเนี่ยเขาอาจจะถูกเอาเปรียบได้นะคะตามในภาพนะคะก็คืออย่างที่บอกไปเลยว่าทางเจ้าหน้าที่นะคะก็มีการสุ่มตรวจนะจะให้ตรวจทุกร้านว่าไม่น่าจะหมด นะคะเพราะว่ามีหลายร้านมากๆนะคะเป็น10
อืม มันเยอะมาก
10 ร้านน่ะในพื้นที่ของเยาวราชนะคะอันนี้ผู้ประกอบการเขาก็จะชั่งให้ดูว่าอ่ะ อันนี้ที่บอกว่าสมมติหนัก1 บาทนะคะตรงตามที่เขากำหนดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะทางสคบนะคะก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องมีการกำกับดูแลนะคะทั้งในเชิงของการปราบปรามและการป้องกันนะคะเพื่อที่จะคุ้มครองผู้บริโภคนะคะให้เกิดความเป็นธรรมนะคะจากการซื้อสินค้าประเภททองรูปพรรณด้วยนะคะตลอดจนเป็นการปฏิบัติไปตามประกาศนะคะของทางคณะกรรมการว่าด้วยสลากฉบับที่ 6 นะคะในเรื่องของให้ทองรูปพรรณเป็นสินค้าที่ควบคุมสลากนะ แล้วก็ประกาศคณะกรรมการว่าด้วย สลากฉบับที่ 13 นะคุณแม่นะคะก็ถือว่าโอเคอยู่นะก็ไปตรวจสอบกันนะคะสักหน่อยเนาะเพราะอย่างที่บอกไปนะคะว่าคือถ้ามีบางร้านที่เอาเปรียบผู้บริโภคอ่ะนะคะทางเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปในครั้งนี้ก็จะได้ยับยั้งก่อนนะคะแล้วก็หากพี่น้องประชาชนผู้บริโภคไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะจากการซื้อสินค้าประเภททองรูปพรรณหรือว่าพบเห็นนะคะการโกงการไม่มีสลากสินค้าเนี่ยนะคะสามารถร้องทุกข์ได้เลยที่สคบนะคะก็จะมีเว็บไซต์กับทางแอปพลิเคชันของสคบด้วยนะคะ
อืม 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 ค่ะ